นาฬิกาที่เต็มไปด้วยตัวตนของนักสู้มากที่สุดรุ่นหนึ่งจาก Seiko คือ Seiko Prospex Muay Thai Limited Edition รหัส SPB536J Seiko ได้นำแรงบันดาลใจจากมวยไทยศิลปะการต่อสู้ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานซึ่งเป็นทั้งศิลปะและวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความเข้มแข็ง วินัย และจิตวิญญาณของนักสู้ไทย ซึ่งมวยไทยไม่เป็นเพียงแต่การแข่งขันเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงประเพณี ความเชื่อ และภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยประเพณีที่สำคัญของมวยไทยคือการสวมมงคลที่ศีรษะก่อนขึ้นสังเวียน เพื่อทำการไหว้ครู ซึ่งถือเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมความเป็นสิริมงคลเสมือนการได้รับพรจากครูบาอาจารย์ ลวดลายของมงคลได้ถูกถ่ายทอดผ่านหน้าปัดสีดำด้วยเทคนิค Press Dial หรือการปั๊มจม ทำให้พื้นผิวมีลวดลายคล้ายเชือกมวยไทย ที่สามารถเล่นกับแสงได้อย่างมีมิติและสวยงาม ขอบตัวเรือนเซรามิกสีดำแสดงถึงความบึกบึน ดุดัน และน่าเกรงขาม มีหน้าต่างวันที่อยู่ตรงตำแหน่ง 3 นาฬิกา หลักชั่วโมงสีขาวตัดกับสีของหน้าปัดได้เป็นอย่างดี พร้อมเคลือบด้วยสารเรืองแสงลูมิไบรท์เสริมด้วยการใช้สีทองอร่ามที่หลักชั่วโมง ชุดเข็ม ขอบตัวเรือน ตัวเรือน สาย และฝาหลัง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเข็มขัดแชมเปี้ยน สื่อถึงเกียรติยศและความสำเร็จบนเวทีมวยไทย โดยรายละเอียดเหล่านี้ทำให้นาฬิกาไม่เป็นเพียงเครื่องบอกเวลา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความภูมิฐาน และความพิเศษอีกด้วย ตัวเรือนของ Seiko Prospex Muay Thai Limited Edition มาในรูปแบบ King Sumo ซึ่งเป็นชื่อเล่นที่แฟนๆ ตั้งให้ ทำจากสเตนเลสสตีลคุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งาน ขนาด 45 มิลลิเมตร หนา 13.4 มิลลิเมตร ขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัติ 6R35 ที่สามารถหยุดเข็มวินาทีได้ในขณะที่ตั้งเวลา ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ผ่านเม็ดมะยมที่อยู่ตรงตำแหน่ง 4 นาฬิกา พร้อมพลังงานสำรองที่ 70 ชั่วโมง และกันน้ำได้ 200 เมตร ฝาหลังสลักคำว่า Limited Edition พร้อมหมายเลขประจำตัวเรือน เพื่อย้ำถึงความพิเศษและจำนวนในการผลิตที่จำกัดเพียง 500 เรือนทั่วโลกเท่านั้น ความพิถีพิถันยังสะท้อนอยู่ในบรรจุภัณฑ์ โดยกล่องถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจ อ้างอิงจากเวทีมวยไทย เมื่อเปิดฝาแล้วจะพบกับนาฬิกาสีทอง พร้อมสายซิลิโคนแถมพิเศษ ด้านข้างพิมพ์โลโก้ Prospex Limited Edition สีทอง เปรียบเสมือนเวทีที่รอให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณนักสู้และความยิ่งใหญ่ของศิลปะแห่งการต่อสู้ นาฬิกา Seiko Prospex Muay Thai Limited Edition รหัส SPB536J คือผลงานที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของนักมวยไทยสู่เรือนเวลาที่สวยงาม เป็นตัวแทนของความงดงาม ความแข็งแกร่งของมวยไทย ตลอดจนความภูมิฐานของนักสู้ไทยที่ผสมผสานความอดทน ความตั้งใจ และความกล้าหาญเข้าไว้ในทุกชิ้นส่วน ตั้งแต่หน้าปัดจนถึงฝาหลัง สาย และบรรจุภัณฑ์ ทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงความพิเศษ และความหมายอันลึกซึ้งของศิลปะแห่งมวยไทย ตำนานแห่งนักสู้ที่ถูกสืบทอดมาจากอดีต จะคงอยู่และเล่าขานสืบไป Seiko Prospex Muay Thai Limited Edition รหัส SPB536J พร้อมให้จับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ Seiko Store เกษรเซ็นเตอร์ชั้น 1 Seiko Boutique เซ็นทรัลแกรนด์พระราม 9 เคาน์เตอร์ไซโก้ณห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ และเว็บไซต์หลัก Seiko Boutique Online